ผลทางจิตใจนี้เกิดขึ้นทันที เราทำบุญเกิดความสุขใจอิ่มใจเราทำบาปเกิดความทุกข์ใจร้อนใจขึ้นมา แต่ผลทางร่างกายนี้ชาตินี้อาจจะไม่เกิดก็ได้ อาจจะรอไปชาติหน้าไปเกิด ได้ร่างกายที่พิกลพิการถ้าทำบาปเนี่ย ได้ร่างกายที่เจ็บไข้ได้ป่วย แต่ถ้าทำบุญก็ได้ร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ร่างกายสวยงามเนี่ย อันนี้เป็นผลทางร่างกายที่ช้ากว่าทางจิตใจ งั้นเราต้อง รู้จัก แยกแยะไม่งั้นเราจะ ไม่เชื่อในเรื่องของกรรมทำดีแล้วเราก็ยังเหมือนเดิมทางร่างกายยังเหมือนเดิมอยู่ โรคภัยไข้เจ็บไม่หาย อันนี้ มันเป็นผลของกรรมเก่าที่มาทำที่ทำมาในชาติก่อน มาส่งผลในชาตินี้